มา รัฐบาลพวกมันอย่างนี้ ท่านแน่ ไอ้สัส โดนแต่เช้าเลย ตายดิ ตามรัดคน ชมบ้านเลย บาทหรืออะไรวะนะ มาทำประตู1 2 3 4 5 6 1 2 4 1 2 3 4 5 5 ชั้น1 2 3บานใหญ่มาก เสียวว่ะหน่อยเดียว แน่ เห็นไหม ได้บอม ใช้เลเซอร์นะ เขาไม่วางระเบิดนอกบ้านเลย แต่ผมคิดว่า ข้างในกำแพงเนี่ย น่าจะเยอะ ไปบอม เนียนอะ
มีสิ่งมีธงใครด้วย
ฮะ
มีธงด้วยมีระเบิดด้วย ดีนะกูเห็นธงเห็นระเบิดก่อนไอ้เหี้ยเกือบเดินเข้าไปละเห็นปูนปูนอยู่
สะพานเหล็กกูจัดก่อนเลยหนึ่งลูก เฮ้ยแหลกอะไรวะ
ไปซื้อ
มีพวกมีขวานปะ
ขวาน ไม่มีพี่
เออ ที่เหี้ยเจอธงเฉยเลยไอ้สัตว์เหี้ยแม่วางระเบิดไว้นี่เอง
เอ้ยธงมันทุบไม่ได้นี่พี่
แต่ว่าใช่หรือเปล่าระเบิดแต่คิดว่าใช่อะ ต้องใช่แน่ๆ
ซอมบี้
อย่าโคตรสว่างเลย หมอกลง
นี่ได้เสื้อซอมบี้แล้ว ใครหนาว
มีระเบิดปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่มีเสื้อกันหนาวตัวนึงนี่เต๋า
เพื่ออะไรผมใส่แล้วนี่ไง สี่ชั้นอะใส่ทั้งหมดอะ
ไหนระเบิด
นู่นอะตรงนู้นอะตรง
ไหนวะ
ข้างหลังรูปปั้นอะซ้ายมือ เดินตรงไปเห็นปะเป็นเนินปะ ไม่รู้ว่าเนินระเบิดหรือเนินหิมะ
ไหนวะ
ไม่เห็นเหรอ เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่อะเนี่ยเนี่ยฝังอยู่เนี่ย
ใช่ระเบิด
หัวใช่ปะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ระวังระวัง
พี่นะพี่มีหินไหม เราหินมาเราหินมา
แป๊บหนึ่ง ผมครับเป็นหินขวานมาแล้วพี่
เออหินขวานไง ตัดต้นไม้ไหนได้บ้างวะตัดต้นไม้นี่กันถอยนะระวังนะเปิดเจอระเบิด
เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นหลุมลงมาอย่างนี้
แสดงว่ามันวางไว้เยอะอยู่นะซอมบี้น่าจะเหยียบ
ซอมบี้เหยียบ
เหลือแค่สองลูกอะ
ขโมยดิขโมยไปวางมัน ธงไม่อยู่ไหนวะ
เนี่ยธงอยู่นี่ไงซ้ายมือเนี่ย
อ๋อเห็นละ
ตอนแรกนึกว่าธง NPC ไม่ใช่พอเดินมาแม่งเทคได้
กูว่ามันฝังหีบไว้แถวนี้เนี่ยเลยวะ คิดเหมือนกันปะ ทำไมมันมาปักธงวะ อาจจะฝังหีบไว้แถวนี้
มี ของ
เอาไปลื้อ
ฝังของก็ตรง
ถอย
ของก็ตรงไว้นะ
บ้านมันอยู่ตั้งนำเก้านั่นเลยใช่ไหมพี่
นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่ไงไม่ใช่น้ำเก้าเลย
เอาคุยอีกลูกนะ
ไอ้ตรงข้ามน้ำเนี่ยนะพี่ใช่ไหม
เออ เออเนี่ยน้ำเก้าในบ้านมันเนี่ย
น้ำก็
บ้านมันเนี่ยแสดงว่า
รูเดียวเองนี่
เปิด
น่าจะเอาไว้รื้อหลังมั้งอาจจะมี shelter มีของอยู่เนี่ย
พี่
เดินซ้ายขวา
ยังพี่ในที่มันบักเข้าไปนะพี่
ไหน
ไม่ใช่บ้านอะ
ในบ้านอะ
ในบ้าน มีระเบิดไหมอะพี่
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ไม่รู้อะแต่ทางซ้ายไม่มีอย่าผลักประตูปิดแล้วกัน
เปิดไอ้นี่ละ เออไอ้เหี้ย
เบอร์เกอร์
เออ
เดี๋ยวเอาไป อยู่ก็มีคนแจกระเบิดไป
เออ ไม่เห็นนะพี่ ไม่มีอะไรเลยในบ้าน อืม
วางเลย ไม่มีใช่ไหมกดแท็บดูได้มีหีบมีแล้วไหมไม่มีเนาะ วาง
อ๋อสวัสดีครับลุง
ว้า อะไรเกิน
ลุงโอ้โหมา
นาทีละ
ออนตัวให้ไวเลยลุง
นาที 300ลุง
ไอ้เหี้ย
นาทีละ 300ผมมี200,000
180,000เลยน่ะ
ผมมี200,000กว่าแล้วลุง เร็วรีบออนตังรีบออนตัวเอาตังลุง
ร้อยทีนาทีละ300ชั่วโมงหนึ่งก็เท่าไหร่ละ
18,000
18,000
เออเดี๋ยว
พี่มีเท่าไหร่พี่มี240,000
ตอนนี้อ่ะพี่ดูไป
ไอ้เต่าอย่าลืมนะระวังระเบิดไว้นะ มันมายิงตู้ถ้ำไอคิวพังหมดอะ
มี 110,000พี่
อะไรอ
จอดเลี้ยวขวาผมเห็นแล้วมันนอนมันมาวางระเบิดที่บ้านไง
110,000
คืนก่อนอะ แล้วเมื่อคืนมันมาอีก แล้วมันเห็นผมแล้วผมยิงมันได้ไง ยิงไอ้จอนได้
เออ
ตอนแรกคิดว่าพวกเราแม่งนอน AFK กัน แม่ง AF
อ๋อแต่ไม่ใช่เขาที่เราวางระเบิดใช่ไหม
เขาที่เราวางระเบิดเลยลุงแต่มันอยู่ตีนเขา มันไม่ได้อยู่ข้างบน
วงมันยึดไปยัง
น่าจะขึ้นน่าจะไม่ได้ขึ้นไปมั้ง ผมเห็นมันอยู่ตีนเขาอะมันมาจากทางเขาหลังโบสถ์ไอ้เต่าอะ
ต้องให้โบ๊ทเขาไปวางหน้าบ้านแม่ง
AC ผมวางไปแล้วตายไปแล้วนะไอ้800 HP อะ แต่ไม่ถูกตัว
เอาไว้เยอะๆขาไปเพียบ
ทั้งฝังทั้งวาง
แล้วมันโอนคืนให้ยังที่เราขายของไปเมื่อวานซืนก่อนรีไหมเหรอ
มันไม่โอนคืนมันใช้เรานี่ไงผมมี240,000จะ250,000แล้วเนี่ยลุง
ไม่มันก็นั่นแหละมันเราขายของไปได้เท่าไหร่มันไม่คืนเนาะ
ไม่คืนไม่คืนไม่คืนสักบาท
คือ
ฮะไม่คืนได้ไงอุตส่าห์เอาของไปขายยังไม่กี่วันเองวันเดียวเอง
มันคืนไม่ได้อะมัน บอทมันเน่า มันก็เลยปรับให้แบบ ได้สักนาทีละ300คน
มันก็ได้ทุกคนอะดิมันเราก็เสียเปรียบอะดิ
แต่มันเอา
ของเอง
C4 ออกไปแล้วไม่ขายแล้ว เงินเฟ้อ บอกเลยใครมาทีหลัง ร้องจากอะบอกเลย อย่าเงินเฟ้อมาก
เออซื้อของทำบ้านนะคนมาทีหลังก็ได้ดีหน่อยมาออนออนออนแล้วก็เอาของทำบ้าน
เฮียถ้าแม่งวิ่งวิ่งมายิงกูนี่ก็ไม่ใช่ละ เสียวชิบหายเลยมาตีหนึ่งไม่น่า
หรือว่า แสดงว่าตีบ้านมันนะมีคนอยู่อะ ผีวิ่งอยู่กลางถนน
อยู่แล้วเผลอๆออกมาข้างนอกด้วย
ครับ
มันวางไว้ที่บ้านหรือเปล่าไอคิว
ใช่ไว้ที่ถ้ำลุง ดำน้ำไปตายกันพวกมันอะศพแม่งจมน้ำ ปืนเต็มน้ำเลย ทั้งผมทั้งมันอะ
ฉุนฉุน คิวฉุน ต้องวางเยอะๆไอคิวมันไอ้นี่นี่ธงมัน cover ยันข้างบนไอ้เหี้ยต้องวางเยอะ
ใช่ แต่มันเอาธงไว้ข้างบนเลยเอ้ยไว้ข้างล่างเลยหน้าไว้ข้างบน มันรู้แล้วเดี๋ยวต้องย้ายธงนะคิวอะ ไม่ย้ายไม่ได้ ไม่งั้นมันมากวนเรื่อยๆเรียบร้อยปฏิบัติการ เคลียร์เคลียร์เคลียร์เต๋าเรียบร้อย
เป็น พลาซ่ามหาชัยขึ้นรถบริเวณอาคารซี ฉีดวัคซีนเข็มสามอีกแล้วไอ้เหี้ย
ระวังระเบิด
ไปฟาร์มที่บล็อกดีกว่า
จากเดียวที่เห็นตก
บล็อกจะหมด
เนี่ยเดี๋ยววางตรงนี้สองลูกแล้วก็กลับเลย จอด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  วางนี้สองลูกแล้วกลับ ไปขับขยับรถแล้ว วางแม่ง ชอบเลย อ่ะลงมาขึ้นดีสองเลย โอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่มีที่ซ่อมแล้วไงสัตว์
ลื่นเลย อ๋อเฮ้ยรถระเบิด
เต๋าไอ้เต๋า
เพชรชิบหาย เอาเพชร เหี้ย ตัว W ผมกดไม่ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเต่าเอ้
ชิบหาย
ย
ของอะไรรถมันอ่ะ
ไม่มี ลุงมารับหน่อย
ไปลืม
อืม
เหี้ยตัวระเบิดตัว
อยู่ไหน
W ผมกดไม่ไปอ่ะเลี้ยวไอ้เหี้ย
D1
เต็มหินเลยเต็มลำเลย
ไอ้เหี้ยนี่คีย์บอร์ดพังทุกเวลาไอ้สัตว์
โอ้โหเต็มลำเลยพี่
มันชน
คีย์บอร์ดพังเมาส์ก็พังไอ้เหี้ยเมาส์คลิกขวาก็พัง
มันชน มันชน
เมาส์คลิกขวาเบิร์ด
ชนสองรอบติดเลยไอ้เหี้ยอะไรมึงนี่ <laughs> มันได้กด record เมื่อกี้ยิงไปสองตัว คนฟังกี่เมตรเอ่ย360ได้อยู่ เจอแล้วไอสัตว์หลังคา กูศพกูศพ กูศพ ตาย800 HP
เรียบเลยตายอีกแล้ว
เจ็บไม่จำ
ไม่พักเลย
ผมว่ามันมาบนเกาะแน่เลยวะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ ได้มาตั้งกี่หัวแล้ว
ยังไม่อิ่มเลยลุงยังไม่อิ่มอะ เนี่ย ตะกะเดี๋ยวกูว่ากูแตกบนเกาะนี่แหละ <laughs> ตะกะ นั่งยิงด้วยนะเมื่อกี้ ไอ้สัตว์สตามิน่าหมดพอดี
ร้อนระอุอะบอกเลยพี่ ในหัวนี่นึกว่านรก
ตอนแรกผมยิงจากซ้ายอะไรมาเรื่อยๆ
ก็บอกอย่าย้ายดิเฮียเดี๋ยวหาไม่เจอ
ไม่มันหายากอยู่ตรงระยะมันเกิน
เออ
500ไม่ได้ยินเสียงไง
สุด เอื้อ
แต่น้องๆอะไรแวบๆหลับไปแล้ว
ผมว่าแล้วมันต้องไม่เห็นเว้ย ไอ้ลูกแรกผมยิงพลาดไป ผมปรับ1,000อะ ไปวัดหลังบ้านมันอะ ลืมไปต้องวัด
อาจจะได้ยินเสียง
ต้องวัดตรงพื้นต้องวัดผมไม่ได้ผมไปวัดตรงตัวมันไง เลยไปหลังบ้านเลยไป200 เมตรนู่น ว่าทำไมกระสุนเลย ลูกที่สองโดนจังๆ
โป๊ะ
ปีนหลังคาเล่นกันไอ้สัตว์แตกไปดีเหี้ย เรือก็ไม่มีมึงจะมายิงกูยังไงอะ ว่ายน้ำมาหลามก็แดก
ไม่เหลือไอ้หลามเอาไปแดก
เฮ้ยมันอยู่นอกบ้านวิ่งขึ้นเขาไปทิศเอ็น
อ่า
กูเห็นมึงแล้วไอ้แสบมึงวิ่งไปไหนไอ้เหี้ย อย่าหยุดเดินนะไอ้สัตว์
แม่งยิงแม่ง
870
เหนื่อยเมื่อไหร่มึงตาย
เออ เฮ้ยมันหลบไปละผมไม่เห็น เอ๊ะเห็นอยู่ ส้มๆ
นอนมันไปลื้อหรือเปล่า บ่น
เอ๊ะไม่เห็นต้นไม้บัง
มันไปลื้อดิอย่างนั้นน่ะดูแล้วเนี่ย
เรือคราฟต้องผู้ชายเลยนะลุง
เจอแล้ว
ไม่งั้นถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องเรือค่ะ
เจอแล้ว 900 เมตรเจอแล้ว
เรือ ใช่ เป็นผู้หญิงต้องเรือค่ะ
ยิงแม่ง
ฉันเจอแกแล้วเฮ้ยทำไมมันคานอย่างนั้นวะ ติดหินเหรอวะ ฉันเจอแกแล้ว
เห็น
ไอ้เหี้ย
ตัวทู
หิน
ใช่ปะ
หินไม่ render ไม่ยิงไม่ทะลุ
เออ
ไอเลนเดอร์
เป้งเป้งบนหัวมันเลย ถือปืน
มันน่าจะได้ยินอ่ะ
ถือปืนด้วย
จะได้ยินแล้วทีเนี้ย
เออหินไม่ render โอ้โห แกจะตายอยู่ตรงนั้นเลย
ไปไหนวะตะเพชร นี่มานี่ไปเอาเรือก่อน
ผม อยู่ที่เดิม
เฮียเรือบีบแต่ไม่ได้
<laughs>
อ๋อเฮียขึ้นข้างบน
เอาลง ลุง
เออ
กินทำไมลุง
กดผิด
<laughs> ลุงอยู่หน้ามาเอ้า
ได้กระดิ้งมันอยู่ใกล้กัน
แล้วมัน DR เหมือนกันด้วย
เออ
ลุงผมเห็นลุง กินน้ำอะ
ใช่
<laughs>
กินไปหน่อย
กินน้ำขับเรือ
แต่กดแคนเซิลทัน
ไม่ผมเห็นลุงกินน้ำขับเรืออยู่นะ
อะไรเดี๋ยวไปเอาเรือให้เป็นเรือคว่ำอยู่ลำนึง
มันวิ่งออกนอกบ้านเต็มเลย
หาไง หาจุดแต่ถ้ามันมาประภาคารZ4นี่มันเห็นเลยนะ
ใช่ ผมเห็นมันวิ่งออกขวาไปอะ แต่ถ้ามันมาประอาคารมันโล่งไงผมยิงได้สบาย
เออ
โอ้เวียนหัว สองสโคป